ไม่มีแสงสว่างไหนจะยิ่งใหญ่เท่ากับแสงสว่างแห่งปัญญา สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนากรเข็มณรงค์ เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิสันติสุข แผนกสังคมสงเคราะห์ครับ วันนี้ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่ ซึ่งเป็นเด็กทุนของมูลนิธิสันติสุข มูลนิธิสันติสุขได้ดำเนินการช่วยเด็กทุนทั้งกรุงเทพและปริมณฑลตลอดระยะเวลาทั้งหมด 43 ปี เรามีความภาคภูมิใจมากที่ได้มอบโอกาสให้แก่เด็กๆ เราคิดเสมอว่าเราได้มอบแสงสว่างให้แก่เด็ก ไม่มีแสงสว่างไหนจะยิ่งใหญ่เท่ากับแสงสว่างแห่งปัญญา เพราะฉะนั้นเราจึงมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กๆ เพื่อให้เด็กๆนี้ได้ร่ำเรียนและเอาวิชาความรู้เนี่ยใช้เลี้ยงครอบครัวของเขาในอนาคตได้ เพื่อให้เขาได้มีโอกาสที่ดีในสังคมต่อไปครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมูลนิธิสันติสุขด้วยนะครับ